เนี่ยเมื่อวานคุยแล้วนะครับ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 30 มิถุนายน นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายศักดิ์ไชย เจริญอยู่คงรอด ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการจัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้า โซนด้านนอกตลาดลานโพนาเกลือ หลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่ขอความร่วมมือ และชี้แจงทำความเข้าใจ ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเมืองพัทยาไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยพบว่าส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม นายวุฒิศักดิ์ รองนายกเมืองพัทยา ได้เน้นย้ำ ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้า ห้ามตั้งวางสิ่งของยื่นออกมานอกเขตแนวแท่งปูนแบริเออร์ ที่เมืองพัทยาได้นำมาตั้งกำหนดแนวเขตไว้ พร้อมทั้งฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดลานโพนาเกลือ ห้ามนำรถจักรยานยนต์มาจอดตามบริเวณทางเดินต่างๆ โดยสามารถนำไปจอดได้ที่ชั้นล่างของอาคารจอดรถ และโซนกลางของตลาดที่เมืองพัทยาได้กำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งหลังจากการเปิดใช้อาคารจอดรถชั่วคราวในวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป หากพบว่ามีการฝ่าฝืนทั้งเรื่องพ่อค้าแม่ค้าและการจอดรถ เมืองพัทยาจะดำเนินการจับปรับตามอำนาจหน้าที่ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีและเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไป
ไม่ให้ล้ำอ่ะ ไม่ต้องมีเยอะเว้ยมันมีอยู่ ไม่ได้ต่อครับเขาใช้ขันครับ
ขอบคุณค่ะ
วันอาทิตย์ประมาณ2 ทุ่มอ่ะ รัฐจะมาวางแผงแล้วก็ ทางนี้จะเป็นเลนสองเลนออก
อ๋อเนี่ย
เลนในก็ออกเลนนี้เลนอาคารจอดรถก็คือจอดแนวรถจอดนะครับ
เพราะว่า เข้าได้อยู่เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าลงจากอาคารมาออกเส้นตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้เขาวิ่งเส้นนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือขยับเข้าไปข้างในเฉย
คือขอขยับเข้าไปให้พื้นที่มันสำหรับรถจอดรถบัสจอดรถสองแถวจอดรถตู้อะไรให้มันสะดวกนิด
จอดมันรับส่งอยู่แล้วแหละแต่นี่แค่สองแถวแต่เดี๋ยวนี้มันมีรถบัส รถตู้ก็เลยต้องเข้า ขยับ
สายไฟต้องระวัง
สายไฟยาวอยู่ครับนี่เขาส่งให้อยู่ดันได้
ให้กอง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy